ค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะชุดคัดมาเน้นเน้นวิ่งบนล่าง สรุปหวยลาวนะคะ วันนี้นะคะรวมเซียน โค้งสุดท้ายนะคะชุดคัดมาเน้นๆนะคะแค่6คู่เด่นนะคะของรวมเซียนนะคะ งวดวัน เลขเด่นนะเด่น8นะคะรอง7นะคะแนวทางของแต่ละเซียนนะคะคุณผู้ชมก็ ของเซียนเปียก็ให้เด่น3รอง8นะ เซียนใบนะคะเด่น9นะคะ รอง8นะคะ ตัวเด่นสุดๆนะคะ เลขรวมเซียนนะคะก็ คัดมานะคะเป็นเลขเด่นนะคะเลขล็อกกำลังวันนะคะตาม สูตรของแต่ละเซียนนะคะเด่น8นะคะร่อง7นะคะ มี8มี7นะคะ2ตัวเด่นสุดๆนะคะเด่น8วิ่ง8นะคะรูด8นะคะ8บนนะคะ7ล่าง80นะคะ87 89นะคะ70นะคะ73นะคะ79 6คู่เด่นนะคะที่คัดมาของเซียนติดมาทุกตัวนะคะ6คู่เด่น นะคะ แต่ส่วนตัวของแอดดีก็ มัก8เด้ท่านผู้ชมมัก8วิ่ง8 8กับ9 2ตัวมี8และ9 89 87 79นะคะ80 70นะคะเป็น หน่วย0หน่วย7หน่วย9นะคะ84 76 88และ99ชุด3ตัวนะคะ38 70 79 68 48 41คือวงกลมไว้ครับติดเลข4นะคะ684ตัวเด่นด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะชื่นชอบนะคะของแต่ละเซียนนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะ เด่นวิ่ง8บนนะคะ7ล่างนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดในชุดสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียน นะคะสวัสดีค่ะนะคะ